สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้พามาที่ลานเก็บลำไยนะครับลานซื้อขายลำไยนะครับ วันนี้ก็ช่วงใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ หลายๆที่ก็เริ่มปิดลานรับซื้อลำไยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เขานะครับก็ เก็บเคลื่อนย้ายสาขาย่อยนะครับเอามาไว้ที่ จุดรับซื้อใหญ่นะครับ นี่อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอป่าแดดนะครับ ราคาลำไยวันนี้นะครับ จัมโบ้อยู่ที่สิบสองบาทนะครับ แล้วก็เกรด A ราคาอยู่ที่สี่บาทนะครับ เกรด B ราคา หนึ่งบาทนะครับโอ้โหราคาต่างกันลิบลับเลยนะครับ โอ้ ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับเอามาให้ดูกันนะครับช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับใคร ที่เก็บลำไยไม่ทันนะครับก็ต้องรีบหาคนงานนะครับมาเก็บนะครับ ใครจะปิดรับซื้อแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ลำไยราคาตกมากเลยนะครับ เอ่อ เจ้าของสวนหลายๆที่นะครับก็ปาดเหงื่อไปตามๆกันนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับหลังจากที่ไปเก็บลำไยจากในสวนนะครับมาทั้งวันนะครับช่วงเย็นก็ต้องมานั่งรอนะครับ ช่วงเย็นก็มานั่งรอนะครับ นั่งรอเพื่อที่จะเอาลำไยมา ร่อนนะครับเพื่อคัดเกรดนะครับเอามาขายกันนะครับก็ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ อืม นี่ นี่ก็เป็น รถปิกอัพนะครับส่วนมากนะครับเพราะว่ามาจากต่างหมู่บ้านนะครับจะค่อนข้างไกลนะครับ ช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานะครับก็จะมีถ้ามันอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนะครับก็จะขี่ซาเล้งแล้วก็รถอีแต๊กนะครับ แต่นี่มันมาไกลบ้านนะครับก็ต้องเอารถกระบะมานะครับ แต่มาดูด้านหน้านะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่น่าผิดหวังจริงๆนะครับราคาลำไยตกมากนะครับ ราคาก็บางที เหมือนกับค่าจ้างวันหนึ่งนะครับเจ้าของสวนได้นะครับอีกวันหนึ่งขายได้ก็มาเป็นค่าจ้างให้กับลูกน้องนะครับ มีรถเข้ามาอีกแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ลานรับซื้อลำไยนะครับเป็นจุดรับซื้อใหญ่นะครับ จุดรับซื้อย่อยตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ ค่าจ้างลูกน้องในการเก็บลำไยนะครับ ก็อยู่ที่ คู่ละห้าร้อยนะครับ ผู้หญิงถ้าคิดเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงสองร้อยผู้ชายสามร้อยบาทนะครับ ค่าจ้างในการเก็บลำไยนะครับ แทบจะไม่คุ้มนะครับ กับการจ้างนะครับ ถ้าไม่จ้างก็เก็บไม่ทันนะครับ ลำไยมันจะไปแพงค่าขนส่งนะครับ ส่วนมาก เอ่อไปพอไปถึงปลายทางนะครับ ค่าขนส่งมันจะแพงนะครับ ราคาจากหน้าสวนแค่ สิบ สอง สิบสาม สิบสี่บาทนะครับ แต่พอไป เอ่อไปอยู่ที่ตลาดนะครับ ไปถึงผู้บริโภคนะครับ ราคามันพุ่งไปกิโลละสี่สิบถึงหกสิบบาทนะครับ ราคาไปหนักที่ขนส่งนะครับ นี่นะครับ เครื่องร่อนนะครับ ก็เป็น เครื่องร่อนลำไยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ถึงคิวตัวเองแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอคิวก่อนหน้านี้ เครื่องเอ่อร่อนลำไยจนหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาใส่นะครับ ลำไยก็จะลงมาตามเกรดนะครับร่อนลงมาตามเกรดที่ ลำไยแต่ละไซส์นะครับ เกรด A ราคาสิบสองบาทนะครับ เกรด A เอ เอ เป็นเกรดจัมโบ้นะครับ เกรด A ราคาสี่บาทนะครับ แล้วก็เกรด B นะครับ ราคาหนึ่งบาทนะครับ
นี่มาลงมาทางพี่
<laughs> ได้ถึงตะกร้าแล้วกัน <laughs> มาถึงไหนก็ได้ได้ถึงตะกร้า
สอง
สองตะกร้าแล้วกัน
ไป
<laughs> มันเป็นลงบีเห็นนะ <laughs> เออ
ปีนัก
ราคาไปอยู่ที่ B เยอะนะครับ นี่ นี่ B ราคาหนึ่งบาทนะครับ
หมดละมันก็ละ หมดละก็จะปีแล้วนะ
เกรดจัมโบ้นะครับ เกรด เอ เอ ได้ สองตะกร้าครึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ กำลังเจอวิกฤตต่างๆนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ เริ่มต้นสู้กันใหม่นะครับ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ ท้อได้ทุกวันนะครับ แต่ก็ถอยไม่ได้สักวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ